ตะเว็นค่ำลง มือจกธงแล้วย่างเลาะบ้าน ข่อยมันคนขี้คร้าน ย่างเลาะบ้าน เอาแต่ไผสิเห็น ทำไรไถนาเศร้าโลดจ้าลาเฮ็ดบ่เป็น ไคแน่ตั้งแต่นอนเว้น เฮ็ดเวียกบ่เป็นบ่ต้องถามหา บุญบ้านใด ข่อยก็ไปเที่ยวเบิดสู่บ้าน บ่เฮ็ดหยังขี้คร้าน ย่างเลาะบ้านหาเหยียบฮอยหมา เดิกเดิกดื่นดื่น เลาะเบิดคืนบ่ได้หลับตา ยามเมื่อยข่อยจะกลับมา ฟังเสียงหมาเห่ามาเป็นสาย แม่บอกเอาผัวข่อยบ่เอากับไผดีๆ เห็นเขามาข่อยก็ฟ้าวหนี แล่นหาลี้เพราะข่อยอยากอาย ลืมเนื้อแล้ว